คืนนี้แฟนหงแดงต้องยิ้มแก้มปริ เพราะแม้ไม่มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง ลิเวอร์พูลก็ยังร้อนแรงสุดขีด และฮีโร่ในเกมนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฮูโก้เอกิติเก้ กองหน้าชาวฝรั่งเศส ที่พาทีมถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปแบบสุดมัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด เกมค่ำคืนนี้ที่สนามเดออุเช่แบงปาร์คเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตเดินทางมาแบบกดดันไม่น้อย หลังเพิ่งแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในลีก แต่แทนที่เราจะเห็นทีมเต็มสูบอย่างที่คาดไว้ สล็อตกลับเลือกจะเปลี่ยนถึง ห้า ตำแหน่ง หนึ่งในนั้นคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมที่ถูกดรอปไว้บนม้านั่งสำรอง ขณะที่ในแดนกลางไม่มีชื่อของไรอัน แกรเวนเบิร์ชและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ หลายคนเริ่มสงสัยว่านี่คือการหมุนเวียนนักเตะ หรือเป็นการทดลองแท็กติกใหม่กันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลพูดถึงมากที่สุด คือคู่หัวหอกในเกมนี้ อเล็กซานเดอร์ อีซัก ดาวยิงค่าตัวมหาศาลกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ จับคู่กับกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี ฮูโก้ เอกิติเก้ ผู้ที่เพิ่งย้ายมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก่อนตลาดปิดเพียงไม่กี่วันเท่านั้น เสียงวิจารณ์มีมากมายว่าเอกิติเก้ยังไม่พร้อมสำหรับเกมใหญ่แบบนี้ แต่สล็อตกลับเชื่อมั่นในพลังและความสดของเขา ขณะที่อีซักเองก็กำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนัก หลังฟอร์มไม่เปรี้ยงและเจ็บบ่อย และเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ลิเวอร์พูลเดินหน้าบุกทันที แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้น อเล็กซานเดอร์ อีซักมีอาการเจ็บขาหนีบ ต้องออกจากสนามตั้งแต่ครึ่งแรก ทิ้งให้ความหวังในแดนหน้าตกอยู่ที่ชายคนเดียว ฮูโก้ เอกิติเก้ ใครจะคิดว่าจากจุดนั้นเอง เด็กหนุ่มที่ถูกมองว่าเป็นเพียงตัวสำรอง จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่ทั้งแฟรงก์เฟิร์ตต้องจดจำ เพียงแค่ไม่กี่นาทีหลังจากเริ่มเกม อเล็กซานเดอร์ อีซักพลาดโอกาสทองไปสองครั้ง ทำให้หลายคนเริ่มกังวลเกี่ยวกับความคมของแนวรุกลิเวอร์พูล แต่แล้วความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันที ฮูโก้ เอกิติเก้ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีกลายเป็นผู้เปลี่ยนเกม บอลจากแอนดี้ โรเบอร์สันถูกเปิดยาวจากแดนตัวเองสู่กลางสนาม เอกิติเก้ใช้สปีดเต็มแรง แซงกัปตันแฟรงก์เฟิร์ตโรบินค็อก ก่อนจะยิงเรียดเข้าเสาไกลด้วยความแม่นยำและเยือกเย็น ที่ราวกับเธียรี่ อองรีในยุคพีค นี่คือการยิงที่คู่แข่งไม่สามารถหยุดได้ เรียกได้ว่า finish สุด perfect สิ่งที่น่าสนใจคือเอกิติเก้ไม่ได้ฉลองประตูตามธรรมเนียม เพราะนี่คือทีมเก่าของเขา แต่แฟนบอลทั้งสองฝั่งต่างยืนปรบมือให้ ความเงียบและปรบมือผสมกันทำให้ช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความเคารพและชื่นชม มันไม่ใช่แค่ประตู แต่มันคือการประกาศตัวเอง ว่าเอกิติเก้กลับมาพร้อมแล้ว และคืนนี้จะเป็นค่ำคืนของเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่ลิเวอร์พูลกำลังจะระเบิดฟอร์มอย่างเต็มที่ หลังจากประตูตีเสมอของเอกิติเก้ ลิเวอร์พูลเริ่มควบคุมเกมอย่างชัดเจน เพียงไม่ถึง สิบ นาทีต่อมา พวกเขาก็ระเบิดฟอร์ม ยิงเพิ่มอีก สาม ประตูที่ทำให้แฟรงก์เฟิร์ตแทบตั้งตัวไม่ทัน ลูกแรกมาจากลูกเตะมุม เวอร์จิล ฟานไดค์เทคตัวขึ้นสูงสุด ขึ้นโหม่งเต็มแรงเข้าไป ตามมาด้วยอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ไม่ยอมแพ้ขึ้นโหม่งประตูจากมุมอีกลูกทำให้สกอร์ขยับเป็น สามต่อหนึ่ง สาม ลูกในเวลาเพียง สิบ กว่านาที ลิเวอร์พูลพลิกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด อาร์เน่ สล็อตกล่าวหลังเกมว่า การทำประตูจากโอกาสที่สร้างได้สำคัญมาก เพราะในเกมก่อนๆลิเวอร์พูลสร้างโอกาสเยอะ แต่ยิงไม่คม คืนนี้ทุกอย่างเข้าที่ทั้งลูกยิงทั้งลูกตั้งเตะ ทุกคนมีส่วนร่วม แฟนบอลเริ่มปรบมือให้ทีมและบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความมั่นใจ นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในครึ่งแรก แต่เป็นสัญญาณว่าลิเวอร์พูลกำลังฟื้นฟอร์มเต็มตัว และค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่แฟนหงส์แดงจดจำไปอีกนาน หลังจากที่ลิเวอร์พูลระเบิดฟอร์มยิง สาม ประตูในเวลาอันสั้น อาร์เน่ สล็อตก็แสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดทางแท็กติกของเขา เขาปรับระบบการเล่นตามสถานการณ์ของเกม รับบอลเป็น สี่ สี่ สอง และเมื่อบุกขึ้นมาเปลี่ยนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง สิ่งนี้ทำให้ทีมสามารถคุมจังหวะเกมได้อย่างราบรื่น และสร้างพื้นที่ให้กับตัวรุกได้เต็มที่ ฟลอเรียน เวียตส์ทำหน้าที่เพลย์เมเกอร์ในตำแหน่งหมายเลข สิบ เขามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมเกมจากแดนกลางไปสู่แดนหน้า ทั้งยังช่วยดึงความสนใจของกองหลังคู่แข่ง เปิดโอกาสให้เอกิติเก้และโคดี้กักโปเล่นได้เต็มประสิทธิภาพ สล็อตยังเน้นย้ำเรื่องการเพรสซิ่งที่ถูกต้อง เกมก่อนๆลิเวอร์พูลมักไม่สามารถเพรสคู่แข่งได้เพราะบอลมักอยู่กลางอากาศ แต่คืนนี้ทีมสามารถกดดันคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัดบอลเร็ว สร้างโอกาสจากความผิดพลาด และป้องกันไม่ให้แฟรงก์เฟิร์ตสร้างเกมรุกแบบราบรื่น นี่คือบทเรียนชัดเจนว่าการปรับแท็กติกตามสถานการณ์เกม และการเข้าใจจุดแข็งของนักเตะ สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้อย่างสิ้นเชิง แฟนบอลจึงได้เห็นภาพลิเวอร์พูลที่สมบูรณ์แบบ ทั้งการเพรส การสร้างสรรค์เกม และการเข้าทำที่รัดกุม หลังจากที่เกมดำเนินไป ฟลอเรียน เวียสเริ่มโชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ เขาไม่เพียงแต่ช่วยเชื่อมเกมจากแดนกลางไปแดนหน้า แต่ยังสร้างสรรค์โอกาสอันตรายให้เพื่อนร่วมทีม โดยเฉพาะ สอง แอสซิสต์ที่ทำให้โคดี้กักโป และโดมินิกโซบอสไล ยิงประตูที่ สี่ และ ห้า ของเกม ลูกแรกในการแอสซิสต์ฟลอเรียน เวียสแปบอลจากฝั่งขวาอย่างแม่นยำให้กักโปขึ้นแปแบบง่ายๆ บอลเข้าไปอย่างสวยงาม แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือให้กับความสามารถและความนิ่งของเขา ต่อมาเวียสเลี้ยงบอลเข้ากลางก่อนจ่ายให้โซบอสไลยิงเข้าเสาไกล แอสซิสต์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่เป็นการอ่านเกมและตัดสินใจอย่างเฉียบขาดในจังหวะสำคัญ นี่เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เห็นว่าฟลอเรียน เวียสไม่ใช่เพียงดาวรุ่งร้อยล้านของลิเวอร์พูล แต่เขาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกที่สำคัญ ความคิดสร้างสรรค์ ความแม่นยำ และการตัดสินใจฉับไวของเขาทำให้ลิเวอร์พูลสามารถทำประตูอย่างต่อเนื่อง และย้ำชัดว่าแฟรงก์เฟิร์ตไม่สามารถรับมือกับแนวรุกที่ผสมผสานระหว่างความเร็วของเอกิติเก้และความฉลาดของเวียสได้ ค่ำคืนนี้ฟลอเรียน เวียสจึงไม่เพียงแค่ทำแอสซิสต์แต่เป็นผู้สร้างแรงกระตุ้นให้ทั้งทีม เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างชัดเจนว่าฟุตบอลไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวเด่นคนเดียว แต่ทีมที่เล่นเป็นระบบ และใช้ความสามารถแต่ละคนให้เต็มที่ สามารถทำผลงานได้เหนือความคาดหมาย เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง ฮูโก้เอกิติเก้ถูกเปลี่ยนตัวออก แต่เสียงปรบมือจากแฟนบอลทั้งสองฝั่งยังดังกึกก้อง นี่คือช่วงเวลาที่สะท้อนถึงคุณค่าของเขาในเกมคืนนี้ ไม่ใช่แค่เพราะทำประตู แต่เพราะการปรากฏตัวของเขาสร้างแรงกระตุ้นให้ทั้งทีม แฟนแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ต้องยอมรับความสามารถของเขา แม้จะเป็นอดีตผู้เล่นของพวกเขา แต่ความเร็ว ความมั่นใจ และความเยือกเย็นของเอกิติเก้ทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามต่อแนวรับของทีมเก่า และแฟนลิเวอร์พูลก็ได้เห็นอนาคตใหม่ของทีม ดาวยิงที่สามารถแบกแนวรุก และสร้างความหวังในทุกเกม สำหรับอเล็กซานเดอร์ อีซักและโมฮัมเหม็ด ซาลาห์การกลับมาของเอกิติเก้เป็นแรงกระตุ้น เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกกองหน้าควรมี ความมั่นใจในการทำประตู และความสามารถในการสร้างผลกระทบต่อเกมตั้งแต่เริ่มต้น ค่ำคืนนี้ เอกิติเก้ไม่ใช่เพียงตัวสำรองอีกต่อไป เขาได้ประกาศตัวเองต่อทั้งสนามและแฟนบอลว่า เขาพร้อมแล้วสำหรับบทบาทสำคัญในลิเวอร์พูล และนี่คือสัญญาณชัดเจนว่า อนาคตของแนวรุกหงแดงกำลังถูกสร้างขึ้น จากเด็กหนุ่มที่ถูกมองว่าเป็นตัวเสริม กลายเป็นดาวเด่นที่ทุกสายตาต้องจับตามอง สุดท้ายลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะ ห้าต่อหนึ่ง อย่างสวยงาม และถ้าถามว่าใครคือ The Main Man ในตอนนี้ คำตอบคงไม่ใช่ซาลาห์ไม่ใช่อีซัก แต่คือฮูโก้เอกิติเก้ดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปี ที่กำลังเขียนเรื่องราวของตัวเองที่แอนฟิลด์ จากเด็กที่ถูกมองว่าเป็นแค่ตัวเสริม กลายเป็นคนที่ทั้งสนามต้องยืนขึ้นปรบมือให้ นี่คือฮูโก้เอกิติเก้ The New King of Anfield หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ